โอเคนะครับนะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกแล้ว ครับผม เย้ฮูฮูนะครับนะก็ก็เข้ามาอีกแล้วนะครับผมสับสังเวียนไยบะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สี่กันแล้วนั่นเองอ่าโดยสับสังเวียนไยบะนี้นะครับผมผมจะจับผู้กล้าทั้งสองฝั่งมาปะทะกันทั้งหมดสี่รอบด้วยกันครับผมนะอ่าซึ่งผู้ที่จะมาท้าชิงกันในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว นั่นก็คือ Rengoku และ Akaza นั่นเองครับผม อ่าซึ่งก็ขอบอกเลยครับนะว่าแหมทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นคู่ปรับกันอยู่แล้วนะครับนะคือใครๆก็รู้กันนะเอาง่ายๆนะครับนะแต่ว่าอย่างที่บอกกันนะครับนะว่าในสังเวียนไยบะนี้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยอยากจะลองจับทั้งสองตัวนี้มาปะทะกันใน Minecraft ดูนะครับนะดูซิว่าเอ๊ะผลลัพธ์จากการปะทะกันเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไร ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคครับนะเรามาเริ่มกันในราวที่หนึ่งกันเลยดีกว่าผม อ่าโดยสับราวที่หนึ่งนี้นะครับนั่นคือผมจับน้อง Rengoku นี้เนี่ยมาปะทะกับม็อบใน Minecraft หรือในครั้งนี้นั่นก็คือน้อง Wither Skeleton นั่นเองอ่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็น Wither Skeleton นะครับผมนะเพราะว่าอ่าคือถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนเราทำเป็นซอมบี้ใช่ไหมคือรู้สึกว่าแหมถ้าซอมบี้เนี่ยมันก็จะแบบดูกระจอกเกินไปสำหรับน้อง Rengoku ใช่ไหมเออเป็นถึงขั้น Rengoku เสาหลักแห่งเพลิงเลยนะเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าลองอัพระดับมาเป็นน้อง Wither Skeleton ดูแล้วกันนะครับผมว่าถึงแม้ว่าเป็น Wither Skeleton ก็จริงแต่น้อง Rengoku ก็น่าจะเอาอยู่ใช่ไหมโอเคเอาเป็นว่าการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผมไป ไปกันเลย โอเคตอนนี้มาแล้วโอ้โหพุ่งใส่หนึ่งตัวครับนะแล้วจังหวะนี้โอ้โหตีทีเดียวดับตายต่อโอ้โห โอ้ my god เร็วไปไหมโอ้โหโคตรเร็วเกลี้ยงเลยครับผมนะดีแหละครับผมนะนี่คือพลังของน้อง Rengoku เห็นไหมสุดยอดเลยแต่แค่นี้คือตายหมดแล้วโอ้โหโอเคนะครับนะเรามาต่อกันที่น้องอาคาสะเลยดีกว่าอ้าวโหเมื่อกี้เห็นฝีมือของน้อง Rengoku ไปแล้วก็อืมไม่ธรรมดานะครับนะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูทางฝั่งของอาคาสะกันบ้างดีกว่านะเป็นถึงคู่ปรับตลอดกาลของ Rengoku เนี่ยผลงานจะออกมาเป็นยังไงเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคตอนนี้มาแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะพุ่งมาแล้วนะแล้วก็โดนวงล้อมาสามตัวแล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวนะที่ยังไม่ทันมาดูเลยตายหมดแล้วครับผมโอ้โหนี่แหละครับนะพลังของน้องอาคาสะนั่นเองครับผมนะเออนะก็แน่นอนอยู่แล้วบอกว่าเป็นถึงอสูรข้างขึ้นมันก็ต้องโหดอยู่แล้วใช่ไหมเออนั่นแหละครับผมนะก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ability ของน้อง Rengoku และอาคาสะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในราวที่สองกันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคนะครับนะ เรามาต่อกันในราวที่สองกันต่อเลยดีกว่าครับผมนะโดยสำหรับกติกาในราวที่สองนี้นะครับผมนะก็คือผมจะให้น้องทั้งสองฝั่งนี้เนี่ยมาปะทะกับ monster ใน mod นั่นเองครับผมอ่าโดยสำหรับของ Rengoku เนี่ยผมก็จะให้น้องเขามาสู้กับอสูรนั่นเองแม่ก็อย่าลืมนะครับผมนะว่าน้องเขาเป็นหน่วยพิฆาตอสูรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องสู้กับอสูรถูกปะเออถ้าเกิดว่าสู้กับอสูรไม่ได้ก็เออก็ออกจากหน่วยพิฆาตอสูรไปเลยดีกว่านะครับผมนะก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้อง Rengoku เนี่ยสามารถเอาชนะอสูรทั้งห้าตัวนี้ได้หรือไม่อ่ะจริงๆก็น่าจะได้อยู่แล้วนะเออแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในสังเวียนนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน้อง Rengoku จะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าผมไปกันเลย โอเคจังหวะนี้โอ้โหมาแล้วเปิดกระบวนท่ามาหนึ่งทีครับแล้วก็หายไปสองสามตัวเลยเหรอโอ้โหไม่ธรรมดาครับตัวนี้มาแล้วก็โอ้โหใช้ดาบเพลิงไปหนึ่งทีครับนะแล้วจังหวะนี้ก็วิ่งมาต่อครับนะแต่โอ้โหใช้ท่ามังกรพยัคฆ์อีกแล้วแล้วก็จะได้เลือกตัวสุดท้ายโอเคจังหวะนี้มาแล้วก็นะจังหวะนี้วิ่งเข้าใส่กันแล้วก็โอ้โห เรียบร้อยครับผมตายแบบอย่างเครียดเลยครับผมนะเออก็คือแบบเป็นถึงเสาหลักอะนะก็ต้องโหเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะเออคือแบบอสูรพวกนี้นี่คือแบบว่าไม่ได้แตะเลยกับคูด้วยนะดูดิโดนไปสาม damage เท่านั้นเองซึ่งถือว่าน้อยมากเลยนะครับนะก็ถือว่า Rengoku เนี่ยทำได้ดีทีเดียวเชียวโอเคครับนะเรามาต่อกันที่ฝั่งของน้อง Akaza กันต่อเลยดีกว่าครับผมนะอ่าเดี๋ยวสำหรับน้อง Akaza นี้นะครับผมผมก็จะจับน้องเนี่ยมาปะทะกับหน่วยพิฆาตอสูรนั่นเองอ่าก็แน่นอนครับผมนะเป็นอสูรก็ต้องสู้กับหน่วยพิฆาตอสูรครับผมนะเออมันก็แบบ logic <laughs> มันก็อย่างนี้อยู่แล้วนะครับนะก็โอเคครับผมนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมนะว่าน้อง Akaza เนี่ยจะสามารถจัดการหน่วยพิฆาตอสูรที่เราเตรียมมาได้หมดหรือไม่ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าผม ไปกันเลย โอเคตอนนี้มาก็แล้วโอ้โห Akaza ต่อยระยะไกลมาหนึ่งตัวนะแล้วตัวที่สองตัวที่สามแล้วยังไงตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วตอนนี้ Akaza มาแล้วแล้วก็โอ้โห กระโดดต่อยทีตายครับผม เฮ้ยมันจะเร็วไปไหมเนี่ยตัวสองตัวนี้มันโหดกันจังเลยวะฮะที่คือยังไม่ทันจะดูยังไม่ทันภาคหรืออะไรเลยเนี่ยตายหมดแล้วอ่ะแม่ไฮระดับ high-end จริงๆเลยนะครับผมนะก็เออนั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในราวต่อไปกันเลยดีกว่าผม โอเคนะครับผมนะเรามาต่อกันในราวที่สามกันเลยดีกว่าผมนะอ่าโดยสำหรับกติกาในราวที่สามนี้นะครับผมนะก็คือผมจะจับทั้งสองฝั่งนี้เนี่ยมาปะทะกับ monster ระดับพิเศษนั่นเองอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจากฝั่งของ Rengoku กันก่อนเลยดีกว่าผมนะสำหรับน้อง Rengoku เนี่ยมันก็ต้องพิเศษหน่อยครับผมนะผมจะจับน้อง Rengoku มาปะทะกับอสูรยาฮาบะนั่นเอง นี่โอ้โหก็ถือว่าเป็นอสูรอ่าก็เป็นอสูรตัวหนึ่งไม่ได้เป็นถึงอสูรข้างแรมแต่ว่าก็อืมโหดใช้ได้นะครับแถมใน mod นี้เนี่ยน้องก็ยังแบบมีมนต์อสูรโลหิตอยู่ด้วยเออก็ถือว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวเชียวนะครับนะก็เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันดีกว่านะครับนะว่าน้อง Rengoku ของเราเนี่ยจะสามารถจัดการยาฮาบะลงได้หรือไม่ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผมไปกันเลย โอเคก็ตอนนี้มาแล้วโอ้โหพุ่งใส่ยาฮาบะอย่างรวดเร็วขนาดแล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวนะตายเลยเหรอมันตายเร็วขนาดนั้นเลยเหรอขออีกรอบเมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับนะเฮ้ยมันตายเร็วเกินไปเปล่าวะงั้นอันนี้เดี๋ยววางเลยดีกว่าเออมาโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอเคตอนนี้ Rengoku โอ้ยอาบะใส่ก่อนแต่ Rengoku โกคุฟันหนึ่งทีแต่อาบะโดนลูกศรแล้วก็โอ้โหเออว่า เร็วมากครับผมนะแปลว่า Rengoku เนี่ยแรงมากเลยเนี่ยแดดทีนี่คือแบบว่ายาบะนี่คือแบบซี่แง่แก่กันเลยทีเดียวเชียวเออก็ตามนั้นแหละนะครับผมโอเคครับผมนะเรามาต่อกับน้อง Akaza กันเลยดีกว่าอ่าเมื่อกี้ Rengoku เนี่ยเจอน้องยาบะไปแล้วซึ่ง Akaza ของเราเนี่ยก็ต้องมาเจอกับน้อง มาซาชิกะนั่นเองครับผม นี่แล้วสำหรับน้องตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเพื่อนกับน้องซันนิมิใช่ไหมก็คือใช้ปานวายุเหมือนกันนะครับนะก็คือแบบว่าเป็นระดับเดียวกับน้องซานามิเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะก็ถือว่าโหดใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเออไม่ธรรมดานะครับผมนะก็ที่เรามาดูกันดีกว่าว่าน้อง Akaza เนี่ยจะสามารถเอาชนะน้องมาซาชิกะได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผมไปกันเลย โอ้โหจังหวะนี้เปิดมาแล้วนะเปิดซาบายุใส่กองนะส่วน Akaza ก็โอ้โหระเบิดพลังใส่ตามแล้วก็ เอ้าเฮ้ย หายเลยครับผมถือว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวเชียวครับผมนะนี่ยังไปทำ damage ยังก็ยังไม่รู้เลยนะครับนะโอ้โหเรียบร้อยครับนะ Akaza เก็บเรียบเหมือนเดิมกินกันไม่ลงจริงว่ะเออเดี๋ยวเราไปดูกันในรอบต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม โอเคนะครับผมนะและแล้วเราก็เดินทางมาจนถึงราวสุดท้ายราวที่สี่แล้วนั่นเอง อ่าโดยสำหรับกติกาในราวที่สี่นี้นะครับนะนั่นก็คือการที่ให้น้องทั้งสองตัวนี้เนี่ยมาปะทะกันนั่นเองครับผมนะก็คือแบบปะทะกันแบบตรงๆกันเลยทีเดียวเชียวนะและที่เรา test ability มากันถึงสี่ราวนี้เนี่ยถือว่าเป็นราวตัดสินกันเลยนั่นเองอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมนะว่าระหว่างน้อง Rengoku และน้อง Akaza ใครจะเป็นผู้ชนะกันไปในสังเวียนครั้งนี้ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าผมไปกันเลย โอเคตอนนี้มาแล้วก็โอ้โห Rengoku ใส่ก่อนเหมือนกันครับนะและ Akaza ก็คือโดนโอ้โห Akaza ก็คือใส่มนต์อสูรโลหิตแต่ Rengoku เฮ้ยโอ้โห Akaza เปิดวงแหวนแล้วยังไง Rengoku โอ้โห Rengoku บอกไม่ยอมนะตัวนี้ใส่ไม่ยั้งครับผมนะ Rengoku ใส่ไม่ยั้งแต่เลือด Rengoku โอ้โหเหลือสิบสองนั่นเองแล้วยังไง Rengoku Rengoku โอ้โห เรียบร้อยครับผมเฮ้ย Akaza จัดการ Rengoku ลงได้อย่างรวดเร็วครับผมนะแต่ว่าเฮ้ยจะสังเกตว่า Akaza นี่ก็แบบเข้าเนื้ออยู่นะเออแบบเจ็บอยู่นะครับนะเออไม่ธรรมดานะถือว่า Rengoku เนี่ยทำ damage ให้ Akaza ได้ก็เยอะนะผมว่าก็ทำได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมนะแต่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 ถ้าเกิดว่าจะให้มันจบลงแค่นี้เนี่ยมันก็จะดูง่ายไปหน่อยครับผมนะคือจะว่าไปมันก็ออกมาแบบแนวในอนิเมะเลยไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลองทำให้มันแตกต่างออกไปล่ะ เออถ้าเกิดว่าผมหาคนมาช่วย Rengoku ล่ะผลจะออกมาแบบเดิมหรือไม่เอ อมาน่าคิดนะครับผมนะงั้นเอางี้ผมจะลองเอาน้องทันจิโร่กับน้องกิยูมาช่วยน้อง Rengoku ดีกว่าสามคนรวมพลังนั่นเองอ่านี่ก็ผมนะเสาหลักสองกับพระเอกอีกหนึ่งเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่านะครับผมว่าจะสามารถเอาชนะน้อง Akaza ได้หรือไม่ซึ่งก็ถือว่าโห Akaza นี่ก็น่าจะแบบงานหยาบอยู่เหมือนกันนะมาเอาเป็นว่าเพื่อการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคก็ตอนนี้มาแล้วก็โอ้โหกิยูเปิดปากกันแล้วนะส่วน Rengoku ก็ใส่เดียวเข้าไปเลยครับนะอ้าวเว้ยจอนนี้โอ้โหนัวมากแล้วโอ้โหทันจิโร่เอาวาทันจิโร่โดน Akaza ซัดตายครับนะจอนนี้โอ้โห Rengoku กำลังบวก Akaza อย่างหนึ่งหนึ่งครับนะบวกหนึ่งหนึ่งก็อยู่ Rengoku เอ้ยยังไงเอ้ย Akaza เหลือสองร้อยกว่าเจ็บนะเจ็บนะแล้วกิยูกิยูไปทำอะไรบนนั้นลูกกิยูเอาพี่กิยูกิยูอยู่คนนั้นครับนะและจอนนี้โอ้โหเออ Rengoku ระเบิดพลัง Rengoku ระเบิดพลังส่วน Akaza Akaza ยังไง Akaza เจ็บมากเอากิยูหลุดสังเวียนยูใส่เดียวเออเอากิยูบวกบวกเลยลูกกิยูบวกเลยเออจอนนี้เอาวากิยูบวกกับ Akaza ครับนะจังหวะนี้ Akaza ก็ระเบิดมนต์อสูรโลหิตนั่นแหละส่วนกิยูก็พยายามนะกิยูพยายามแต่เลือดเลือดไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่แต่ Akaza Akaza ก็เจ็บเหมือนกันเอาไว้จอนนี้เลือดร้อยกว่าบวกกับร้อยสี่สิบก็มานะใครจะเป็นผู้ชนะล่ะรอบนี้ยังไงกิยูจะสามารถทำได้หรือไม่เอาเว้ยกิยูกิยูยังไงยังไงกิยูกิยูยังไงโอ้โห เรียบร้อยครับผมแหม่พ่ายแพ้กับ Akaza โอ้โหเสียดายครับผมนะแหมเมื่อกี้นี่คือแบบว่าโอ้โหโดนแบบ Akaza ต่อยกันเลยหลุดสนามก็ไปเลยทีเดียวนะก็คิดซะว่าน้อง Akaza นี่คือแบบโหดจริงๆนะ โอเคนะครับนะก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสับการปะทะกันระหว่างน้อง Rengoku และน้อง Akaza เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมนะอ่าก็ถือว่าเป็นคู่ที่แบบว่าถ้าเกิดว่าอิงตามในอนิเมะนี่ก็คือแบบเป็นคู่ปรับแบบปรับโคตรๆเลยนะครับผมนะแต่ว่าน่าเสียดายนะครับผมนะว่าพอมาเป็นใน Minecraft เนี่ยขนาดรวมพลังเพื่อนๆ Rengoku แล้วเนี่ยยังไม่สามารถเอาชนะน้อง Akaza ได้เลยอ่ะโอ้โหแอบเสียดายนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าในสังเวียนนี้เนี่ยอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมจับน้องตัวไหนมาปะทะกันอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับนะก็โอเคกับสวัสดีผมkoontang gamerz ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีสวัสดีครับผม bye จ้า